สวัสดีครับ พอดีมีลูกค้าสอบถามนะครับ เกี่ยวกับการต่อบลูทูธเข้าแอมรุ่นเก่าหรือว่าแอม Vintage แอมตัวนี้เป็นแอมที่ผมใช้ในการรีวิวลำโพงอยู่เป็นประจำนะครับ ถ้าลำโพงที่อยู่ในช่องเนี่ยคือจะใช้แอมตัวนี้ในการรีวิวนะครับ ซึ่งมีกำลังขับประมาณ ห้าสิบ วัตต์นะมีลูกค้าสอบถามมาเหมือนกันก็ขอ แจ้งไปในคลิปนี้เลยนะครับ ซึ่งวิธีการต่อเนี่ยคือด้านหลังของแอมจะมีช่องเสียบ หัว อาร์ ซี เอ นะครับ สีแดงกับสีขาวนะครับ ซึ่งจะระบุช่องก็คือเป็นช่องตามนี้เลยนะครับ เนี่ย ทุกแอมจะมีแจ้งว่าเป็น tuner เป็น phono เป็นเทป เป็นอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็มีช่อง ซี ดี อย่างนี้ นะครับ ในส่วนของบลูทูธเนี่ยที่ผมใช้ประจำก็จะเป็นตัว Ugreen ตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นรุ่นเอ่อ สี่ศูนย์ห้าเก้า ถ้าจำไม่ผิด นะครับ ส่วนด้านหลังวิธีการต่อก็จะต่อแบบนี้นะครับ ครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีช่องต่อสายแบบนี้นะครับ ซึ่งโดยปกติจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นแอมญี่ปุ่นก็คือจะเป็นภาษาญี่ปุ่น นะครับ ส่วนผมเนี่ยผมจะต่อเข้าช่อง ซี ดี ตรงนี้นะครับ ก็ไปกดด้านหน้าให้ตรงกับช่อง ซี ดี นะครับ ต่อสายเข้าไปแบบนี้ แล้วอีกด้านหนึ่งก็ เป็นต่อกับบลูทูธแบบนี้นะครับ ส่วนไฟที่เลี้ยงบลูทูธเนี่ยสามารถใช้ปลั๊กเสียบด้านหลังแอมได้เลยนะครับ ถึงแม้จะเป็นไฟร้อยนะครับ แต่ว่าอะแดปเตอร์ตัวนี้เนี่ยสามารถรองรับตั้งแต่ไฟร้อยถึงสองร้อยสี่สิบอยู่แล้ว นะครับ สามารถเสียบด้านหลังได้เลย โอเคครับ